สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุยเอาเมนูยำแหนมมาฝากค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำยำแหนมกันนะคะทุกคนก็จะมีนี่ค่ะ มีแหนมนะคะที่ปุยทำไว้นะคะ2กระปุกนะคะ แล้วก็ข้าวทอดนะคะข้าวทอดนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะปุยก็จะมี ข้าวไข่แล้วก็ ผงปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็ พริกแกงแดงนะคะแล้วก็ มะพร้าวแห้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำปลา มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะแล้วก็นี่ มะนาว ต้นหอมซอยผักชีซอยแล้วก็ พริกแห้งคั่วนะคะพริกแห้งทอดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาค่ะทำกันเลยนะคะปุยก็จะ เอาแหนมออกจากขวดนะคะก็จะมายีๆแบบนี้นะคะทุกคน มะนาวนะคะบีบลงไป มะนาวก็ใส่ตามใจชอบนะคะทุกคนแต่บ้านปุยเนี่ย ชอบกินเปรี้ยว ก็ถ้าใครไม่กิน แหนมดิบก็ เอาไปย่างนะคะทุกคน ไปย่างแล้วค่อยมาทำก็ได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน ส่วนปุยก็กินได้ทุกอย่างนะคะย่างเย่ง <laughs> นี่ แล้วเราก็จะใส่ข้าวทอดนะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะ ปุยใช้ข้าวทอดเป็นแบบ ที่ยัง อุ่นๆอยู่นะคะยังมีความร้อนอยู่นะคะเพราะว่า ก็ถือซะว่าเป็นแบบทำให้แหนมสุกไปด้วยนะคะทุกคนนี่ ข้าวทอดของเราก็ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน ปุยก็จะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ไปเลยนะคะบางที่เขาก็จะ ปุยได้ใส่ถุงมือแล้วนะคะทุกคนก็ เดี๋ยวตอนอันนี้ก็คือ ทำให้เขา เข้ากัน แล้วก็ ผสมกันให้แบบ ได้ที่นะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวปุยจะชิมรสชาตินิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ ลงไป แหนมของเราก็จะเป็นง่ายๆนะคะทุกคน ไม่ยุ่งยาก บีบมะนาวลงไปอีก มะนาวไม่ค่อยมีน้ำค่ะทุกคน นี่น่าจะได้ที่แล้วนะคะ ปุยก็จะ นี่ค่ะพริกทอดนะคะ ก็ใส่พอประมาณนะคะนี่ เดี๋ยวก็จะเอาไปโรยเวลาพี่ไม้กินถ้าแกอยากกินเผ็ดนะคะแต่ปุยไม่กินเผ็ดแล้ว นี่ ต้นหอมผักชีซอยแล้วก็ใส่ คลุกเคล้าลงไปเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปจัดใส่ ถาดที่เราจะกินนะคะ มีผัก มีผัก กาดแก้วนะคะวันนี้นี่ แค่นี้แหละค่ะยำแหนมง่ายๆนะคะทุกคนนี่ แล้วก็เม็ดมะม่วงเราจะโรยตอนเราจะใส่ถาดใส่จานแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ถอดถุงมือได้ค่ะ นี่ค่ะทุกคนมาเลยค่ะตักใส่ถาดกันเลยเนาะค่ะ นี่ ยำแหนมนะคะทุกคน ง่ายๆอร่อยด้วยนะคะแหนมทำเองข้าวทอดทำเองนะคะที่นี่ แล้วก็รสชาติตามที่เราต้องการเลยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะเวลานึกอยากนะคะทำแหนมไว้ก็ต้อง มาทำกินนะคะเพราะว่าปุยทำใส่ขวด ไว้ ก็เลยแบบต้องเอามาทำนะคะ นี่ค่ะพอเสร็จแล้วเราก็โรยเม็ดมะม่วงนะคะนี่ แล้วก็ พริกทอด จัดให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ วันนี้เป็นเมนูยำแหนมค่ะสำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็ เอาเมนูยำแหนมมาฝากนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน